ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวสิมา ว่านผักชีลาวใส่ปลามะระเนาะทีนี้ ไอ้ผักชีลาวนี่ยายแมวก็ ถ้าเฮาสิว่านยังสองงานนี้ยายแมวสิว่านแค่โลเดียวเนาะยายแมวก็สิใส่ถุง สิเอา ถุงละขีดจ้ะสิว่านแล้วก็สิกะประมาณให้เฉลี่ยให้ทอกันหมดเนาะ ผักชีลาว อืม ลองเบิ้งพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดสองอย่างในเดียวกันเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเรารักษามะระนี่ช่วยสิได้เก็บก็ประมาณเดือนครึ่ง อันนี้เดือนครึ่งก็ได้ถอน คือเราถอน ถอนผักชีลาวเสร็จเราก็สิได้เก็บมะระพอดีนี่คือผสมผสาน สไตล์ไทหล่มเนาะสิเฮ็ดอย่างสองอย่างใน ในแปลงเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งเนาะ เป็นลดการเสี่ยงไว้อย่างหนึ่ง วิธีว่านเขาก็ว่านยองฟางเลยครับพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วก็ยายแมวก็สิ หดน้ำเนาะเพราะว่ามะระจีนนี่ยายแมวหดน้ำหกมืออยู่แล้วค่ะ ก็เลยเสียเวลาดินเนาะ วิธีว่านเขาก็จับว่านทีละน้อยเออ บอกวิธีว่านเนาะ ค่ะนี่เป็นวิธีว่านเนาะเขาจับในทีละน้อยก็ค่อยโรยไป โรยห่างๆไปเนาะมันก็สี สีหั่นเองค่ะบ่เบิดในเขาค่อยลืมมาจ้า